เนาะ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ครับก็วันนี้ซุปเปอร์กาแฟในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็วันนี้ เปิด ซี เจ More นะครับ เราก็เลยมาร่วมยินดีนะครับ ก็มาพบปะกับแฟนๆนะแล้วก็ นี่แหละฮะก็ ดีใจครับ ก็มาถือถือโอกาสมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ซุปเปอร์กาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ นั่นแหละก็ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ มาใกล้ชิด ได้มาอยู่กับแฟนๆ ได้มาทำงาน ดีใจครับ ตื่นเต้น
เรียกว่านี้ก็เป็นงานแรกๆที่แบบได้มาเจอกับแฟนๆเต็ม
ดีใจ ใช่ใช่ถือว่าเป็นงานที่จริงมันก็มีมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าจะเป็นอัดไลฟ์ซะมากกว่า แล้วก็ ดูทางแบบออนไลน์อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ดีใจครับที่ที่ได้มา เห็นว่าทุกคนก็ยังยิ้มแย้ม โอเค
เป็นไงที่ว่าร้องแต่เช้ามาร้องกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ วันนี้ก็ทั้งวันนะพี่เวียร์ วิ่งไปวิ่งมาก็ สนุกครับ สนุก
อ่ะฝากแล้วกันค่ะซุปเปอร์กาแฟใครสนใจ
ได้ครับก็ฝากด้วยสำหรับซุปเปอร์กาแฟนะครับ ก็เป็นกาแฟที่นะ โอ้โหถ้าคิดถึงพี่เวียร์นะคิดถึงกาแฟ กินแล้วสดชื่นนะครับผมเคียงคู่สู้กับคุณทุกวันนะครับ ก็ต้องซุปเปอร์กาแฟครับ
อ่ะถามดูว่าค่ะคุณทางกับฉาก Loveซีนของเบลล่า
ทำไมฮะ
ๆคือ
จูบกันแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอ่อจริงๆผมไม่ได้ดูครับ แล้วก็ผมไม่ได้ อ่าซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็เป็นนักแสดงผมรู้ดี เพราะว่าผมก็ผ่านฉาก Loveซีนมา เยอะมาก
เออ
แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับ
จริงๆแบบฉากแต่ละครั้งก็ต้องมีมาขงมาขอกันไหมฮะ
ไม่ต้องครับ เราโตๆกันแล้วฮะ เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบ ลุยกันเต็มที่ เพราะว่าเราไม่อยากให้ ต้องมามีอะไรมาขัดขวาง การทำงาน ซึ่งมันเป็นศิลปะที่มันต้องใช้ ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะ ทำให้ไม่โฟล์ในการทำงาน ซึ่งผมก็ไม่เคยขอเหมือนกัน
เออจริงมีแซวกันไหมครับมีไปแซวมีไปแซวแซวกันไหม
ไม่เลยครับ ไม่เลยไม่เคยแซวเลย
อืมแล้วว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ใครที่มัน
ใช่ครับ ก็เผื่อเผื่อเราทำบ้างเขาจะได้ไม่ต้องมาถาม <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันต้องมีอยู่แล้ว
เรียก เรียกว่าเหมือนเป็นวิทย์ทั้งคู่อย่างนี้เหรอ
ผมไม่ฮะผมว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมา มาซีเรียสนะเรื่องเรื่องการทำงานอาฉาก Loveซีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทำงานก็คือการทำงานเนาะ เอ่องานกับชีวิตมันก็ต้องแยกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้แบบ เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ผมว่ามันดูใจแคบครับผม
ก็
แล้วอย่างก่อนหน้านี้แบบมีมีได้ดูแล้วแบบเขินกันเองไหมพี่เวียบอก
มีแต่น้องอะชวนให้ดู เราก็บอกว่าก็ดูอยู่แต่ว่าก็แบบ ก็มันก็ถ้าว่างก็ดูอ่ะอ่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าเราเราก็สนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็แบบแอบตามดูว่าแบบเป็นไงเรตติ้งเป็นยังไงบ้างยอดลงยอดไลฟ์อะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ย
ตามตลอด
ก็มามาคุยมาโม้ให้ฟังตลอดครับน้องเนี่ยละครเนี่ยเรตติ้งดีจริงๆจะได้รู้อ่าเอ่อ feedback จากเพื่อนๆรอบข้างมากกว่าว่าเพื่อนๆก็จะชอบดูละคร
อืม
แต่เออละครน้องสนุกนะเมื่อไหร่เวียร์จะมีละครสักทีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ครับผม
อืมเรียกว่าสรุปคือใจกว้าง
ต้องใจกว้างครับการทำงานต้องใจกว้างต้องงานก็คืองานแล้วก็อ่าชีวิตก็คือส่วนตัวก็แยกกัน
อืมอ่ะถามเรื่องไปเที่ยวด้วยค่ะเป็นไงคะไปเที่ยวมาที่แบบลำลงลำเหนือ
เออก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่ได้ทำด้วยกันแล้วก็เป็นอีก skill หนึ่งที่แบบมันก็ไม่ยากไม่ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราได้อาจจะไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะได้แบบมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้อ่าเมื่อก่อนอาจจะแบบแค่สกูบ้าหรือว่าเอ่อเที่ยวเดินตามหาดออกเรือทีนี้เราก็สามารถแบบอ่าเราสกูบ้าได้แล้วนะอะไรเงี้ยเรา
อืม
freedive ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเออมันก็มีอะไรให้ทำมากขึ้น
อืม
เห็นเบลบอกว่าทริปนี้ค่อนข้างแบบสมบุกสมบันมากเพราะว่ามีดำน้ำปีนเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ที่เลย
ก็เวลาไปเราก็อยากทำกิจกรรมแบบ
เต็มที่
เต็มที่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีเวลาว่างแบบมากเนาะเราก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็พอว่างทีแล้วก็เออแต่เราก็ไม่ได้อัดกันแบบวันหนึ่งแบบทำหลายอย่างนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนดุไงผมก็ต้องแบบอ่าวันนี้ก็วันนี้ก็แบบ hiking เบาๆนะอะไรเงี้ย
ทีละอย่างทีละอย่าง
อีกวันหนึ่งเราก็ไปแบบไป freedive กันอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ไปแบบสกูบ้ากันอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าเหมือนเบลเองเขาก็แบบว่าขอแบบชิลๆบ้างแบบว่าไม่ต้องอัดแบบอัด
ใช่ครับเพราะพี่ก็ชอบอัดแล้วน้องก็ชอบแบบหันมามองหน้าว่าแบบ
เยอะ
พอไหม
ไม่เหนื่อยเหรอพอไหมเบาได้เบานะอะไรเงี้ยก็แต่ก็สนุกครับเพราะว่าเวลาที่เราได้ได้พักผ่อนมันก็มันทำอะไรมันก็สนุกครับ
เออ อืมจริงรู้สึกไงหลายคนแซวว่าแบบว่าทะเลกลายเป็นน้ำเชื่อม
จริงๆทะเลมันก็หวานอยู่แล้วครับ
อืมแล้วเราล่ะคะ
จริงๆผมไม่เคยชิมนะ
แล้วคู่เราหวานไหมคะ
คู่เราเหรอครับก็หวานมาตั้งแต่แรกครับอยู่แล้ว
แล้วทะเลต้องเรียกพี่
ทะเลต้องเรียกลุง
ๆอันนี้มีทริปต่อไปเลยยังคะพี่เวีย
เออ
ยังเลยครับยังเลยครับพอดีช่วงโควิดอ่าผ่านมามันทำให้ให้งานมากองกันช่วงปลายปีอ่าช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสี่เดือนเนี้ยคือแบบเต็มทุกวันเลยครับทั้ง
ปลายปีอะไรเงี้ย
เรียกว่าคู่
คู่เลยครับ
คู่เราคือว่างปุ๊บก็สวีทปั๊บ
ถ้าว่างก็ต้องก็ต้องนิดนึงครับเติมหน่อย